ธรรมะสอนใจ คำคมธรรมะวันนี้กับข้อคิดดีๆ ในชีวิต โยมฟังนะ อย่าเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมา แต่จงใช้เวลามีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ในชีวิตของเราทุกคนอาจจะต้องเคยพบเจอกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเสียดายกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่พลาดไป หรือการตัดสินใจที่ไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด หากเป็นเรื่องที่ผ่านไป เวลาย่อมไม่ไหลย้อนกลับมา ดังนั้นจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข และจงเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันของชีวิตนะ เพราะในความเป็นจริงแล้ว การเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมานั้น ไม่ได้ช่วยให้เรากลับไปแก้ไขอะไรได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ และมองไปข้างหน้าเพื่อทำสิ่งที่เรารัก และสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่มีความหมาย อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ทุกช่วงเวลามีคุณค่า อย่าปล่อยให้ความเสียดายมาขโมยความสุขที่อยู่ตรงหน้าของเราไปนะโยม หากโยมทั้งหลายเห็นว่าสาระธรรมนี้ดี มีประโยชน์ สามารถกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระธรรมในครั้งต่อไป และสามารถกดแชร์แบ่งปันไป เพื่อเป็นธรรมทานให้ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของโยมได้นะ